I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามีโอกาสได้มากางเต็นท์กันที่ปากอ่าวแม่กลองแคมปิ้งนะครับ โดยจุดประสงค์ของพวกเราก็เพื่อหาที่กางเต็นท์ที่สามารถตกปลาได้ เพราะเพื่อนๆในกลุ่มของเราบางคนชอบกิจกรรมตกปลาเป็นอย่างมากนะครับ โดยที่ปากอ่าวแคมปิ้งแห่งนี้ก็ตอบโจทย์ของพวกเราได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ โดยที่กลุ่มของเรามากันสี่คน โดยใช้เต็นท์รถสองคันครับ ปักหลักกางเต็นท์กันที่ริมทะเลปากอ่าวเลยทีเดียว วิวดีมากๆ อากาศก็ดี ลมพัดเย็นสบาย สดชื่นดีมากๆเลยล่ะครับที่ปากอ่าวแม่กลองแคมปิ้งแห่งนี้นะครับตั้งอยู่ที่ตำบลแหลมใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงครามครับ โดยคิดค่าบริการค่ากางเต็นท์ท่านละ หนึ่งร้อย บาท แต่ถ้าจะเข้ามาตกปลาเฉยๆ ไม่กางเต็นท์ก็คิดคนละ ห้าสิบบาทครับ
ปลาหมึกค่ะ
ปลาหมึก ทำอะไรกินครับ
ต้มยำใส่กุ้งใส่ปลาหมึก ปลารอเพื่อนตกมา
ต้มไปแล้ว
เพื่อนกำลังจะไปตกปลา
นี่เครื่องต้มยำเดือดแล้วครับ กำลังเดินไปฟิชชิ่งกันนะครับ ที่ปากอ่าวแม่กลอง ทะเลปากอ่าว
ที่ปากอ่าวแม่กลองแคมปิ้งแห่งนี้นะครับ ยังมีอาหารทะเลสดๆ รสชาติดีไว้ให้บริการด้วยนะครับ โดยเฉพาะเมนูแนะนำก็คือปลาฉลามผัดฉ่าครับ หรือจะนำปลาที่เราตกได้ไปให้ทางร้านเขาทำให้ทานก็ได้นะครับ มีน้ำแข็ง มีโซดา มีเครื่องดื่มไว้บริการด้วยครับ โดยครัวจะเปิดตั้งแต่เวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ มากางเต็นท์ที่นี่เราสามารถติดเตาปรุงอาหารเองก็ได้นะครับ ทางกลุ่มเราก็ได้จัดซื้ออาหารทะเล เช่น หอยแมลงภู่ ปลาหมึกและกุ้ง รวมทั้งหมู เพื่อมาปรุงอาหารกินกันด้วยนะครับ
ยังถุงเบ้อเร่อเลย นี่ไว้ล้างมือ
พูด
หอยหอยไม่ตัวใหญ่ด้วย
ใคร ใครถามใครถามมึงวะ ฮะ
อยากอยากเล่า
พี่หันไปนี่ไปล้างมืออันนี้ไปล้าง ไม่ล้างตีน
บรรยากาศยามค่ำคืน เงียบสงบ ลมเย็น สวยงามมากนะครับ โดยมีเสียงคลื่นดังเป็นระยะระยะ ฟังเพลินเชียวครับ
ไม่พรุ่งนี้ไปอ่ะพรุ่งนี้กลับบ้าน คืนน่ะไปไหน เฮ้ยคิดไว้ก่อนนี่
จะทำไหมล่ะคืออะไรนะ แต่นั้นที่เราไปตอนนั้น
อ๋อไอ้จอมพลอ่ะ
จอมพลเหรอ
ไปไหม
เออได้
จะบอกว่าไม่เท่าไหร่นะ
ไปอีกไม่ไกลเออไปอีกไม่ไกล
เฮ้ยไม่เท่าไหร่อ่ะ
เออ
ไปอีกไม่ไกล
เฮ้ยผมว่ากินกับโค้กอร่อย
หวานดีเออมันหวานหอมแหละ
เหล้าสองพันปี เฮนเนสซี่สองพันปี ผลิตเมื่อปีอะไรนะ
ปีที่แล้ว
สี่สิบปี ไม่เอาไม่หายเพื่อน พอนะ
มีมนุษย์ตะเกียง หอยปิ้งหอยปิ้ง ดูครับ อ่าสดมากครับหอยหอยแม่กลองนะไม่ใช่นิวซีแลนด์เห็นใหญ่ๆอย่างเงี้ยเข้าใจผิด
อุปกรณ์นี่ ของเล่นใหม่ของเล่นใหม่คืออะไร
โอ้นี่เตาแก๊สนะครับเตาแก๊ส
ย่างหอยย่างหอยหอยหอย หอยไทยนะคะตัวใหญ่เท่าหอยนิวซีแลนด์นะคะโลละเจ็ดสิบ สามโลสองร้อย ซื้อที่ตลาดแม่กลองนะคะ เพื่อนๆคะเราก็เจอกับหมูสามชั้นหมักนะคะอันนี้เราก็มาหมักด้วยกระเทียม พริกนะคะ ผักชีนะคะ
แล้วจะเอาไปทำอะไรกินครับ
เอาไปย่างค่ะย่างแต่ตอนนี้เราหมักก่อนแล้วก็ใส่น้ำปลาใส่เกลือนะคะ
อ๋อเอาไปย่าง
เสร็จเราก็หมักให้ได้รสชาติแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปย่างตอนนี้เราหมักอยู่
หมักนานเท่าไหร่
รอ หมักนานเท่าไหร่หรอคะนาน
สองปี
นาน แล้วแต่
นานแบบอสงไขยเลยใช่ไหม
ไม่มีพี่มัน
จะบ้าเหรอคะ
มันใส่แล้วมันก็ล็อกเลย
แล้วแต่นะคะอยากหมักนานแค่ไหนก็แล้วแต่นะคะ ไม่มีไม่มีเงื่อนไข
ที่หน้ามันเอียง อ้าวโอเค เท่านี้แหละ ชัดเจน
ชัดเจน เรากำลังทำอะไรกันคะ
ไม่บอก
บอกหน่อยเถอะค่ะ
นะครับ
พอกันเนี่ย โดนความร้อนทั้งคู่อ่ะ
เอาตั้งขึ้นตรงตรงตรงกลางได้พี่
ได้
เออ
ไว้ขอบขอบแล้วกัน กันร้อน
นี่ไง
เฮ้ย
เนี่ย
เอาเอาสามห่อเลยเหรอ
ไม่รู้แล้วแต่พี่
เยอะไป
ฮะ
กินหลายคนไหมหรอ
ใครจะกิน
อืม
รสดั้งเดิมรสดั้งเดิม
แล้วก็มีกุ้งอ่ะพี่หนึ่ง
ก็กุ้งนี้กุ้งมาใส่ก็ได้ใส่ไม่ใส่ก็ได้
รสต้มยำ
รส รสเออแบบรสดั้งเดิมอะรสหมูสับแหละ
ไม่ทราบ
สำลักเลย
สำลักเลยอะ
อร่อยจนสำลัก
สำลักคำสิง นั่นน่ะไม้ก๊อกแม่งลอยฟูฟ่องเลยข้างใน
เอเนจี้ร้อยล้านปี
แต่พอได้ความเก่ามันก็นุ่มดี
ถ่ายถ่ายไปถ่ายทิ้ง
ของใครก็พี่น่ารักดีอะ
นิ่มมันนะเหมือนเหมือนไหมนะ
ของ เพื่อนเยอรมันให้ซื้อให้
เหมือนเหมือนนิ่มเลยเนาะ
คนซื้อเลยเหมือนตัวมันเองเลยนะ ทื่อๆคอก็ไม่มี
เกิดการพบสอง
เยอรมัน
ที่เปิดที่เปิดแง่งขิงนะครับ
<laughs> เขาชื่อแอนเขาซื้อให้
เหรอ
เออ
เขาเห็นแล้วไงเหมือนยิ้มเป๊ะ
แอนแอน ถึงหอยไหม ถึงหอยไหมจริงอ่ะของจริงว่ะโอ้ทำไมไฟมันแรงงั้นน่ะไหนบอกว่าไม่แรงไง
เพราะอะไรสักอย่าง
ทอด
อย่าใครจะไม่เหมือนมึง
ทอดทั้งวัน
อ่ะ
เมียไม่นานแหละ
เริ่มบอกอ่ะ
ว่าดีกว่า ฮะเดี๋ยวน้ำเข้า
ไม่เข้าหรอกถ้ามึง
ไม่ไม่หนักหากระติก
วางดีๆมันไม่มีทางเข้าหรอกนี้
เออมึงทำได้ดีหว่ามึงก็มีคอนี่ มึงเป็นเต่าอะเนี่ย หดได้เว้ย
เออ อีนี่ชอบหนีแบบเก่งเต่า
เฮ้ยคนมีคอก็เห็นอย่างนี้มีนะเยอะมีมึงหดได้ไง
เอาคือ อิมหด
ไม่มีอ่ะ
หดคอ
เออเออ เฮ้ยเออมันเป็นอย่างนี้ทุกวันใช่ไหมเนี่ย
เอาเอ็มยืดคอเต่าออกมา
เออ
โอเค
โอ้ยตายตายเพิ่งรู้ เพิ่งมีเพื่อนเป็นเต่า
ก็มาม่าได้กันนะ แต่มาม่าครับอร่อย ไปเบรกครับแสดง
เหรอ
ปรากฏ
ทะเล
ปรากฏ
ไอ้ไอ้ดำ
เฮ้ยดุกนี่มา
ฮะ
ดุกทะเลดุกทะเล
ดุก ดุกดุกท้องขาว
ทะเลผัดเผ็ด
ท้องขาวใช่ไหม
ไอ้ดุกไว้ตัวเท่านี้จะผัดเผ็ดบ่อยไหมฮะตัวเท่านี้
พี่จะปล่อยยังไงเนี่ยจะได้มัน
กีนไปอยู่ไหนวะ
อะไร
กีน ปักไปในเข้าโรงพยาบาลอย่างเดียว เอาครีมไหมได้ปะ
เอาคีมเอาคีมไม่ต้องแล้วอันนี้แหละปุ๊บ
ไปแล้วอ่ะ
เมนูหมูตก
แม่งไปกลางเต็นท์ไกลบ้านกูมากเลยอ่ะโอ้
ครกครกครกนะครับสามชั้นตกครก
โคตรไกลบ้าน
คือเอา
หั่นหั่นเลย ตกครกเฉยเลย
วันหลังแม่งไปกางเต็นท์บ้าน
อืมอ่ะลองดูนะท่านผู้ชม วางไว้อืมกินเนี่ยอันนี้เป็นหอย
จริงอ่ะโอ้พูดเลย ความสุขอ่ะแม่งไม่ได้อยู่ไกลเลยอยู่ที่ใจเรา
สักชิ้นนะ
อยู่ที่ใจเรา
ชิ้นนึงอ่ะ
จริงป่ะ ต่อให้
หมูตกครกวันนี้ตกมาที่เตาละ
คือมึงไปไม่ไม่ ทั่วโลกเลยอ่ะ ไม่ว่าเหนือ
อ่ะรอกัน
และสำหรับนักท่องเที่ยวสายตกปลานะครับ ท่านใดอยากจะไปตกปลาที่แท่นตกปลา ทางแคมป์เขาก็มีเรือบริการพาไปนะครับ แต่จะได้ปลาหรือไม่ได้มากหรือได้น้อย ก็ต้องแล้วแต่ดวงของแต่ละคนนะครับ เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ครับ และหากเพื่อนๆท่านใดนะครับ อยากจะมากางเต็นท์ตั้งแคมป์ตกปลาที่นี่นะครับ และกลัวมาไม่ถูก ทางเราได้แชร์จุดเช็คอินไว้ที่ใต้คอมเมนต์แล้วนะครับ กดลิงก์แล้วก็เดินทางมากันได้เลยครับ หรือจะโทรกันมาก่อนก็ได้นะครับ ที่โทร ศูนย์หกหนึ่ง สามเก้าสอง สามห้าหกห้า หรือจะเป็นเพจ Facebook ปากอ่าวแม่กลองแคมปิ้งกางเต็นท์ตกปลาอาหารทะเลสดครับ